ฮึบโดนอีกแล้วครับฮึบโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วหุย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 ปลาเลยครับ หุยปลาเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักและชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับก็วันนี้ก็มีโอกาสได้ออกหมาย วันนี้ก็หมายมาคนเดียวนะครับ หมายเดิมครับที่ นาเขา ได้สวายไป ตัวหนึ่ง แล้วก็ยี่สก ตัวนะครับก็เลยมาลองดูวันนี้พอดี เขาไม่ว่างครับก็เลยมาคนเดียว ปกติก็ เขาจะโทรตามทุกเช้าครับ อยากมาด้วย เราก็เป็นคนพามา <laughs> โอเคครับก็วันนี้ก็มาลุ้นกันดูว่าวันนี้จะมีตัวหรือเปล่า หมายเดิม ระยะที่ใช้ก็ 4.5 ครับเหมือนเดิมครับ ระยะ 4.5 สายเมน 4.0 สายหน้าก็ 4.0 ครับ แต่ขอคินุ 0.8 ครับ ลุ้นกันวันนี้ก็ตกเป็น 2 อย่างครับตกสปิวคัน แล้วก็หลิวคันหนึ่งครับ ตกทั้งหลิวทั้งสปิววันนี้ก็ไม่ตายเหมือนเดิม ขึ้นมาต้อนรับเลยครับชักเกอร์ครับ ชักเกอร์ขึ้นมาต้อนรับเลย มาแล้วครับยี่สก ยี่สกตัวแรกครับ ยี่สกตัวแรกครับโดนสปิวครับ เมื่อกี้ งานเข้าแล้ว ไม่ได้สวิงลงมาครับเพื่อนๆครับ ก็เดี๋ยวเล่นให้เหนื่อยกันครับ ลืมครับลืมสวิงครับ โอ้ สาย15 ปอนด์ครับก็ น่าจะเล่นได้อยู่ ครับผมสปิวก็ ดีอย่างตัวนี้ครับอันนี้เบรกครับ นะครับผมเดี๋ยวผมจะพยายาม หาวิธีไปเอา อะไรนะเขาเรียกว่า เอาสวิงมาแล้วครับ เนี่ยแหละครับมันข้อดีของ สปิวครับ ข้อดีของสปิว เราปล่อยให้มันเล่นไปก่อนได้อยู่ โอเค ครับขอประกอบสวิงกัน เดี๋ยวครับ ลุ้นกันดูครับ ตักคนเดียว อึ๊บอึ๊บ โอเคครับมาแล้วครับ ปลาตัวแรกไซส์2 กว่าอยู่ครับ นะครับ นะครับปลาครับ ไซส์สวยอยู่ ไซส์2 โลได้อยู่2 โลได้อยู่ครับ โอเคครับขออนุญาตเก็บก่อน โอ้โหถอน ไม่ทันครับไม่ทัน โหถอนซะแบบ พรวดเลยครับ ปลาอะไรครับ ไม่ปลา ฮึบฮึบฮึบโดนแล้วครับโดนแล้ว ปลาอะไรครับ โอ้โห ยี่สก โอ้โห ออกอย่างโหดเลยครับ อุ้ยมีอีกตัวครับมีอีกตัวมาโอ้ย ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวเอาขึ้นครับ คือ เห็นไหมครับ เมื่อกี้มีอีกตัวมาครับ ยังโหดแล้ว ไพ่ยังโหดเลย นี่ก็ นะครับ สายแว้นครับ ออกอย่างโหดครับ ฮึบโดนอีกแล้วครับฮึบโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วหุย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 ปลาเลยครับ หุยปลาเลยครับ อุ้ย ขาดหืม โอ้โห หลุดครับหลุดโหโดดน้ำ เบ็ดง้างครับ เบ็ดง้างเลย ก็คงระเบิดโหเมื่อกี้ ครับ โอ้ย นานๆได้วัดทีโดนซะ โน่นครับป่าไผ่ หมายป่าไผ่ ลุ้นกันดู ครับ ลองดูครับ มานี่ก็น่าจะ กันดูว่า ยังไง ขอดูอีกสักสองไม้ครับเดี๋ยวก็กลับแล้วครับได้เวลาแล้วครับ ตอนนี้ก็เที่ยงพอดี ฮึบเอ้าโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วปลาอะไรฮึบฮึบฮึบโอ้ โอเคครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ ฮึบ ฮึบโอ้ยไปอีกแล้วครับไปอีกแล้ว ฮึบ ไปอีกแล้วครับ ปลาอะไรครับ ปลาอะไร ฮึบ ปลาอึบ ร้อยแล้วครับ จุ่มน้ำนะครับ เดี๋ยวมัน ร้อนครับ ฮึบ ฮึบเอาครับ ได้แล้วครับ ครับผมมาอีกตัวที่3นะครับ หลังจาก กระโดดไปตัวหนึ่ง นี่ไม่โดนครับ นี่ครับ ไซส์เดียวกันเลยครับ ไซส์เดียวกันเลย น่าจะ2 โลได้อยู่ ครับผมเก็บกัน ครับผม ตอนนี้หลังจากเปลี่ยนเบ็ดไปใหม่ก็ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วหนึ่งตัว ก็รอลุ้นกันดูครับว่าจะมีมาอีกไหม ก็ไซส์เดียวกันเลยครับไซส์แวนครับประมาณ2โล หลุดไปหนึ่งครับ เสียดายครับ แต่ตอนที่ วัดครับมันยังมีแบบ อะไรเงี้ยเขาเรียกว่าเม็ดน้ำเขาวิ่งอยู่ครับวิ่งอยู่ข้างล่าง ก็เลยไม่มั่นใจว่า มันมีปลาอะไรครับ แล้วก็มาลุ้นกันต่อ โอ้ยวัดไม่ทัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย โอ้ยตะเพียน ตะเพียนครับตะเพียน ตะเพียนน้อย เอ้าอย่างนั้นก็เห็นหน้าตะเพียนแล้ววะ <laughs> ปลาตะเพียนครับไซส์ ก็สวยอยู่3 นิ้ว 4 นิ้ว โอเคครับเก็บครับ วันนี้ก็ได้เห็นหน้าตะเพียนแล้วครับหลังจากที่มาตก สักพักใหญ่ไม่เห็นหน้าตะเพียนเลย ไม่รู้ว่าจะมี ไซส์โบโบให้เราเห็นอีกไหม โอเคครับ เดี๋ยวเราดูผลงานกันเดี๋ยวเขาเก็บของครับ ขออนุญาตเก็บของ ครับผม วันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วครับ เราต้องเก็บของกลับบ้านต่อไปต้องไป ทำงานต่อครับก็เดี๋ยวดูผลงานกัน ดูผลงานของวันนี้ ครับผมก็ผลงานของวันนี้ก็ นะครับ ยี่สก3ตัวตะเพียนตัวหนึ่ง ยี่สกก็ไซส์เป้งๆอย่างที่เห็นครับ ไซส์เป้งๆเลย โอเคครับก็ ประมาณนี้ผลงานไซส์เท่ากัน2ตัวแล้วตัวหนึ่งเล็กกว่า ไซส์แว่นครับเดี๋ยวให้ดู นะครับ ก็ยี่สกวันนี้ ครับผมก็ไซส์ใหญ่อยู่ครับ โอเค วันนี้ก็ผลงานน่าจะประมาณนี้ ครับผมก็ผลงานก็จะประมาณนี้ ก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดติดตามด้วยครับ ผลงานช่องน้อยๆครับ คนบ้าเย่อฟิชชิ่งนะครับ ก็ อาจจะไม่ค่อยได้ออกหมายเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ก็ ติดภารกิจครับ มีงานต้องทำ <laughs> เพราะว่าออกหมายก็ไม่มีรายได้ครับ ก็เลยต้อง ห่างๆหน่อยก็ช่วงนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ อาจจะมี ได้มั่งไม่ได้มั่งก็ฝาก กดติดตามครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนะครับ คนบ้าเย่อฟิชชิ่งครับ วันนี้ลาแค่นี้ครับ สวัสดีครับ